สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือรายการท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตำแหน่ง นักวิเคราะห์นโยบายและแผน หลายคนอาจคิดว่า ก็คนทำแผนไงทำเล่มหนาๆส่งจังหวัดแล้วก็จบ แต่ความจริงคือ ถ้าไม่มีตำแหน่งนี้ อบตจะไม่รู้เลยว่า อีก สาม ปี ห้า ปี เงินจะเอาไปทำอะไร โครงการไหนควรทำก่อนหลัง ภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมแค่ไหน และที่สำคัญเงินที่ใช้ไปคุ้มหรือยัง พูดง่ายๆ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เท่ากับสมองส่วนวางแผนระยะยาวของอบต วันนี้เรามาดูกันแบบเป็นขั้นตอนว่า เขาทำอะไรบ้างตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีงบประมาณครับ บทบาทใหญ่ ๆ ของนักวิเคราะห์นโยบายและแผน เวลาอธิบายให้ชาวบ้านฟังง่าย ๆ ผมชอบแบ่งหน้าที่ของตำแหน่งนี้เป็น สี่ เรื่องใหญ่ ๆ เก็บข้อมูล ฟังเสียงประชาชน แปลงข้อมูลเป็นแผนพัฒนาท้องถิ่นและแผนงานโครงการ ดึงแผนไปผูกกับงบประมาณ ติดตามประเมินผลและรายงานให้ประชาชนรู้ เดี๋ยวเราไล่ทีละช่วงครับ หนึ่ง. เก็บข้อมูลและฟังเสียงคนในพื้นที่ ก่อนจะเขียนแผนอะไรได้ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนต้องรู้ก่อนว่า ตอนนี้ตำบลของเรามีอะไรและขาดอะไรอยู่บ้าง สิ่งที่เขาทำเช่น รวบรวมข้อมูลพื้นฐานตำบล จำนวนประชากรแยกตามอายุ อาชีพ รายได้ ข้อมูลสุขภาพ การศึกษา ความยากจน คนพิการ ผู้สูงอายุ ตั้งครรภ์ เป็นต้น ข้อมูลโครงสร้างพื้นฐาน ถนน น้ำประปา ไฟฟ้า แหล่งน้ำ เก็บข้อมูลปัญหาจากหน่วยงานในอบตเอง เช่น กองช่างส่งข้อมูลถนนชำรุด น้ำท่วม กองการศึกษาแจ้งโรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็ก เป็นต้น ที่สำคัญคือ เวทีประชาคม นัดหมายประชาชน ผู้นำชุมชน กลุ่มอาชีพ มาคุยกันว่า ปัญหาหลักในหมู่บ้านคืออะไร อยากให้อบตทำอะไรให้บ้าง จดบันทึกข้อเสนอของชาวบ้านทั้งหมด แล้วเอามาจัดลำดับ ตรงนี้ถ้าทำดีๆ แผนจะไม่ใช่แผนที่เขียนบนโต๊ะ แต่เป็นแผนที่มาจากเสียงของคนในพื้นที่จริง ๆ ครับ สอง. แปลงข้อมูลให้กลายเป็นแผนพัฒนาท้องถิ่น เมื่อมีข้อมูลครบแล้ว งานต่อไปคือการเอาข้อมูลเหล่านี้ไปจัดระเบียบให้เป็นแผน นักวิเคราะห์นโยบายและแผนจะต้อง ดูแผนระดับใหญ่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง เช่น ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาจังหวัด แผนพัฒนากลุ่มจังหวัด แล้วมาดูว่าตำบลของเราจะขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันได้ยังไง จากนั้นเขาจะช่วยร่างวิสัยทัศน์ของอบต เช่น ตำบลน่าอยู่ เกษตรปลอดภัย คนมีรายได้มั่นคง เป้าประสงค์และตัวชี้วัด เช่น รายได้เฉลี่ยครัวเรือนต้องเพิ่มขึ้น ถนนลูกรังต้องลดลง เป็นต้น และที่สำคัญที่สุดคือ แผนพัฒนาท้องถิ่น สาม ปี หรือ ห้า ปี ซึ่งข้างในจะมีรายการโครงการต่างๆ เช่น ก่อสร้างหรือปรับปรุงถนน ขยายเขตประปา โครงการส่งเสริมอาชีพ โครงการดูแลผู้สูงอายุ เป็นต้น ทุกโครงการต้องระบุชัดเจนว่าทำที่ไหน เพื่อแก้ปัญหาอะไร ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ข้อไหน นักวิเคราะห์นโยบายและแผนจะเป็นคนร่าง ผสานกับกองต่างๆ นำเสนอหัวหน้าส่วนราชการ เสนอต่อสภาอบตเพื่อเห็นชอบแผน ถ้าแผนชุดนี้ผ่านสภาเห็นชอบแล้ว ต่อไปเวลาอบตจะทำโครงการอะไร ต้องอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นนี้ก่อนแทบทุกครั้งครับ สาม ผูกแผนเข้ากับงบประมาณ หลายคนแซวว่า เขียนแผนไว้สวยๆ แต่ไม่มีเงินทำ หน้าที่ของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนคือทำให้แผนกับงบประมาณเดินไปด้วยกันให้มากที่สุด โดยทั่วไปเขาจะทำงานร่วมกับกองคลัง หัวหน้าส่วนต่างๆ เพื่อเรียงลำดับว่า ปีงบประมาณหน้าเราควรดึงโครงการไหนจากแผนพัฒนาท้องถิ่นมาใส่ในงบก่อน หลักคิดเช่น โครงการด้านถนน น้ำประปาเข้าถึงประชาชนจำนวนมาก โครงการด้านความปลอดภัยเร่งด่วนกว่าความสวยงาม โครงการที่ได้ของงบสนับสนุนจากที่อื่น เช่น จังหวัดหรือส่วนกลาง ควรใช้โอกาสให้เต็มที่ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนจึงช่วยทำแผนปฏิบัติการประจำปี หรือ Action Plan ตรวจว่าแต่ละโครงการอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นแล้วหรือยัง เตรียมเอกสารประกอบเพื่อให้นำไปจัดทำงบประมาณรายจ่ายได้ถูกต้องตามระเบียบ พูดง่ายๆ เขาคือสะพานเชื่อมระหว่างแผนกับเล่มงบประมาณนั่นเองครับ สี่ ติดตามประเมินผล เงินที่ใช้ไปคุ้มหรือยัง เมื่อโครงการเริ่มดำเนินงาน ปีงบประมาณเดินไปแล้ว งานของนักวิเคราะห์นโยบายและแผนยังไม่จบ เขาต้องช่วยผู้บริหารตอบคำถามสำคัญว่า เงินที่เราใช้ไปเกิดผลแค่ไหน คุ้มไหม ต้องปรับอะไรต่อ สิ่งที่ทำเช่น รวบรวมรายงานผลการดำเนินงานจากกองต่างๆ ตามรอบไตรมาสหรือรอบปี ตรวจว่าโครงการทำเสร็จตามแผนไหม เสร็จช้าเพราะอะไร ใช้งบต่ำกว่าหรือสูงกว่าที่วางไว้ ประเมินผลในเชิงคุณภาพ เช่น หลังจากทำถนนสายนี้แล้ว รถวิ่งได้สะดวกขึ้นจริงไหม ชาวบ้านใช้ทางลัดไปไร่นาได้หรือยัง จัดทำรายงานผลการดำเนินงานประจำปี และรายงานแผน งบ ผล เพื่อส่งจังหวัด และแจ้งให้ประชาชนรู้ผ่านเวทีประชาคม หรือเว็บไซต์ของอบต.
ถ้าข้อมูลพวกนี้ถูกเก็บดีๆ ปีต่อไปแผนจะถูกปรับให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ทำแบบเดิมซ้ำๆ โดยไม่รู้ว่ามัน work หรือไม่ work ครับ ห้า. งานประสานนโยบายกับหน่วยงานภายนอก นักวิเคราะห์นโยบายและแผนยังเป็นตัวประสานระหว่างอบตกับหน่วยงานอื่น เช่น อำเภอ จังหวัด กลุ่มจังหวัด กรมต่างๆ ที่ส่งโครงการลงพื้นที่ อบต หรือเทศบาลข้างเคียง ตัวอย่างเช่น โครงการขยายเขตไฟฟ้า น้ำประปา ถนนเชื่อมเขตเทศบาลกับอบต โครงการแก้น้ำท่วมที่เกี่ยวกับหลายหน่วยงาน คนที่ต้องเอาแผนของอบตไปเจรจาว่า ของบร่วมได้ไหม ขอให้ใส่โครงการของตำบลเราเข้าไปในแผนระดับจังหวัดด้วย ก็คือนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนี่แหละครับ ถ้าเขาประสานเก่ง ตำบลก็จะได้โครงการจากงบอื่นเพิ่ม โดยไม่ต้องใช้เฉพาะงบของตัวเองอย่างเดียวครับ หก. ทำให้แผนกลายเป็นเรื่องที่ชาวบ้านแตะต้องได้ หน้าที่สำคัญอีกอย่างคือทำให้ประชาชนเข้าใจว่า แผนพัฒนาท้องถิ่นคือของเขาเอง ไม่ใช่ของอบตอย่างเดียว นักวิเคราะห์นโยบายและแผนอาจจะทำสรุปแผนแบบแผ่นพับ หรือโปสเตอร์ติดบอร์ดหมู่บ้าน ทำอินโฟกราฟิกสั้นๆ ลงเพจของอบต อธิบายแผนให้ชาวบ้านฟังในเวทีประชาคมให้เข้าใจง่าย ไม่ใช้ศัพท์ยากๆ แต่พูดแบบตรงๆว่า ปีหน้าเราจะทำหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ให้หมู่บ้านของท่านนะครับ งบเท่านี้ระยะเวลาเท่านี้ ถ้าทำได้แบบนี้ ชาวบ้านจะเริ่มรู้สึกว่า เขามีส่วนร่วมกำหนดอนาคตตำบลจริง ๆ ไม่ใช่แค่ถูกเรียกมาประชาคมเพื่อเซ็นชื่อรับเบี้ยประชุมเฉยๆครับ สรุปสั้นๆ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนในอบต คือคนที่ทำให้ข้อมูล เสียงของชาวบ้าน แผน งบประมาณ และผลลัพธ์เชื่อมต่อกัน ถ้าเขาทำงานดี แผนไม่ใช่เล่มหนาๆวางบนหิ้ง งบประมาณถูกใช้กับปัญหาที่ประชาชนรู้สึกจริง ๆ และอบตมีทิศทางพัฒนาในระยะยาว ไม่ใช่ทำแบบวันต่อวันครับ